วันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เราได้มาอยู่ที่เชียงใหม่ ย้ายมาจากนครศรีสู่นครพิงค์ <laughs> นครพิงค์ ใช่
วันนี้เราก็เริ่ม
ทำอะไรขึ้นมานิดหน่อยแล้ว
เป็น ก็คือ
ขึ้นรถสองแถวเป็นแล้ว
เราขึ้น
อันดับแรกเลย
ก็คือ
รถขาวสันกำแพงมาสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ตอนที่รอนะคิดในใจอยู่ว่าแบบต้องรอเท่าไหร่มันถึงจะมา
จาก ก็ ก็ ที่สำคัญคือ
รอไปแล้วมันจะมาจริงๆหรือเปล่า ทางนี้ก็รอไปประมาณห้านาทีเองรถมาเห็นมาแต่ไกลแล้วก็คือโบกมาแต่ไกลเลย
พอรถ มาจริงๆว่ะ
โคตรจะมีความสุขรู้สึกว่าเป็น mission complete สำเร็จไปอีกหนึ่งอย่างเราใช้ชีวิตที่เชียงใหม่ได้แน่
มิ ทำ ไปว่ะ
วันนี้เราก็นั่งรถแดงต่อมา
พอนั่งรถขาวเข้ามาในเมืองเสร็จเราก็นั่งรถแดงต่อเลย
ถึงแล้วลง ลงรถแดงแล้วนะคะตอนนี้ ก็ เดี๋ยวลงหน้าร้านเลย เดี๋ยวเข้าไปในร้านเลยนะจ๊ะ
เวลาเรียกรถแดงเนี่ยเราก็บอกเขาเลยว่าเราจะไปไหน ว่ารถแดงเนี่ยมันเหมือนจะเป็นรถ free bird นิดนึงก็คือจะอิสระตามที่คนเรียกแล้วก็คนขับเขาก็จะดีไซน์เส้นทางเอาเองประมาณนั้น
ไป
เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็จะพกสมุดเล่มเล็กๆเล็กมากๆไว้เล่มหนึ่งพร้อมกับปากกา เวลาเรามีความคิดอะไรขึ้นมาหรือว่าจู่ๆก็อยากจดไดอารี่อย่างเงี้ยจะได้เอามาเขียนได้เลย ปกติเราไม่ใช่คนที่เขียนไดอารี่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามี feel ตอนไหนที่มันอยากเขียนขึ้นมา มีความคิดความประทับใจอะไรที่มันป๊อปขึ้นมาแล้วเราก็จะเขียนเลยมีไอเดียมี
หรือ
to do list อะไรที่แบบต้องจดไว้ต้องจดไว้ เราก็จะจดไว้ในเจ้าสมุดจิ๋วนี้อย่างเช่นวันนี้เราก็จดความคิดที่ว่าเราดีใจมากเลยที่เราสามารถเดินทางได้มาถึงที่หมาย แล้วก็ทำภารกิจซื้อแท่นชาร์จได้สำเร็จ แล้วก็บรรยายว่าวันนี้ตื่นกี่โมง อากาศหนาวมาก เช้านี้ทำอะไรไปบ้าง รู้สึกยังไง เอาจริงวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากเลยนะ การแบบว่า ทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็ ลุ้นว่าจะทำได้ไหม แล้วสุดท้ายก็ทำได้ เออ มันเป็นเรื่องเล็กๆโง่ๆเลยนะ แต่ว่าสำหรับการออกจาก safe zone เรามา มาทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้เต็มใจจะขุดตัวเองมาด้วยซ้ำนะ แต่แบบ เราทำได้สำเร็จเสร็จสิ้น ถึงแม้มันจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็เพิ่มสีสันเพิ่มความภาคภูมิใจในวันนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นบางทีก็ทุกคนอาจจะไม่ต้องรอแบบว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันจะสำเร็จอย่างเดียว แค่ลองหาความแบบ ความภาคภูมิใจเล็กๆที่มันเติม happy sparkle ให้เราได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เออ วันนี้ระหว่างที่กินข้าวอยู่อะเราก็ไปเจอคำว่า slow maxing มาจาก TikTok ซึ่งเพื่อนๆก็คืออาจจะเห็นคำว่า look maxing อะไรอย่างนี้มา แต่เราไปเจอ slow maxing มา คำนี้มันก็ค่อนข้างสวนทางกับโลกที่ไถไปไวมากของโซเชียลมีเดียสำหรับเราความหมายของคำนี้ก็คือการ ทำอะไรช้าๆ แบบช้าแบบ maxing อะ ช้ามาก จนความรีบร้อนในใจเรามันแบบ ไม่ต้องเครียดแล้ว เพราะว่าเออเราตั้งใจว่าเราทำช้าๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราว่ามันดีมาก ตอนที่เราปุ๊บกับคำเนี้ย มันมันเพราะว่าเราพยายามทำ routine ทำทุกอย่างด้วยความ productive ด้วยความ
ลำใหญ่นี้อันตรายนะมันจะลงแล้ว
มีประสิทธิภาพ แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เป็นแบบส่วนหนึ่งในชีวิตเช่นแบบ
ร้อนมากเลยโอเคโอเคได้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 
อ่าหกโมงเช้าถึงหกโมงครึ่งตื่นนอนทำโยคะหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนั่งสมาธิเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งอาบน้ำเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงเช้ากินข้าวอะไรเงี้ยเราทำ
ได้ได้ ได้ได้
routine โดยที่แบบ
มันค่อนข้างแน่น แล้วก็ทำอะไรก็ต้องรีบๆแบบทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทำให้เรา ค่อนข้างเครียดเหมือนกัน แล้วในโลกใบนี้มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำเหลือเกิน มีคาเฟ่หลายที่ให้ไปเหลือเกิน มีกิจกรรมน่าทำหลายอย่างเหลือเกิน มีมีหนังการ์ตูนอนิเมะหนังสือเยอะแยะมากมายที่ TikTok แนะนำมาให้ดู และไหนจะคอนเทนต์ที่เซฟเอาไว้ใน TikTok อีก Oh my god มีสิ่งที่ต้องทำเยอะจริงๆ
ยืนอยู่ใต้ต้นอะไรไม่รู้นะคะ ยืนอยู่ใต้ต้นที่หอมมากไม่รู้ต้นอะไร ใครรู้บอกข้าหน่อย
อ่าอยู่ให้สนุก
ไม่ต้องห่วงแม่
มีที่แบบเออมีอะไรที่สนุกสนุกเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนี่ฟังมึงแม่ฟังแม่ไว้ฟังไว้จ้าจ้า
ขอ ขอแค่มีหัวใจที่ไม่ท้อนะลูก
จ้าแม่จ้า
อ่าวันที่ดีก็รออยู่
ไปไกล เจจ้า
โอเคสวัสดีสวัสดี
สวัสดีจ้าแม่
ทำไมการที่จะมีเพื่อนกูต้องไปลำบากวิ่งหรือว่าลำบากเดินป่าวะกูไม่ไหวแล้วนะเว้ย
แม่
ขอ
ไม่กูกินอะไร
ขอให้เพื่อนๆช่วยแนะนำกิจกรรมอ่าที่เราจะสร้างเพื่อนได้โดยไม่เหนื่อยกายอะค่ะ พูดค่ะ อินเชียงใหม่ ซี เอ็น เอ็กซ์
มันเหมือนเราเลยพยายามทำทุกอย่างให้มันแบบรวดเร็วว่องไวที่สุด เพราะว่ามันมีหลายสิ่งมากที่เราต้องทำอะไรเงี้ยที่มันน่าทำ แต่พอแบบมีคำว่า slow maxing เข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ต้องรีบมากอะรู้สึกว่าแบบเออเราเดินทางไปที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ย เราใช้เวลาเดินทางไปเลยชั่วโมงนึง เราจะเดินไปหรือว่าเราอาจจะ ค่อยๆนั่งรถสองแถวไปเหมือนคลิปเนี้ย เออค่อยๆไปค่อยๆไป ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่า ฉันต้องถึงในยี่สิบนาทีอะไรอย่างนั้นอะแต่แบบแบบเฉยๆบ้างก็ได้
สวัสดี สวัสดียามเย็น ก็เมื่อกี้หลังจากที่แยกกับเพื่อนหลังจากกินข้าวกันเสร็จไปส่งมัน ที่ทำงานมัน ก็ได้ไปซื้อเสื้อมาแค่หนึ่งตัวเย่เดี๋ยวเอามาใส่ให้ดู คุณน้าเขาก็ใจดีมากออกทางให้ด้วยว่าแบบว่าไปขึ้นรถ ที่จะไปบอกว่าจะไปกลับไปสันกำแพงไง ก็คุณน้าก็บอกว่าให้ไปขึ้นตรง แม่น้ำปิง ก็เดินข้ามไป เดินข้ามไปก็ ก็ปรากฏว่า อืม เดินมาที่ตลาด ไอ้กาดดอกไม้อะกาดไอ้ขายดอกไม้อะ เอ่อ ก็มาถามเขาว่า คิวอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้ เขาบอกว่า น่าจะหมดแล้ว เอาจริง น้าคุณน้าที่ร้านขายเสื้อก็บอกว่าน่าจะหมดแล้วเหมือนกันแต่ว่าไปลองดูก่อน ก็สรุป ว่าพอมาถึง เขาก็บอกว่า ที่ร้านดอกไม้ก็บอกว่าให้เดินไปหน้าตู้ใช่ไหม ถ้าไม่มีรถคันขาวอยู่ ก็แสดงว่าเขาน่าจะ ไปแล้ว หมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยเรียกแกร็บนะคะ
เราว่ามันก็เหมาะกับชีวิตบางช่วงนะ
เย้
เราคิดว่ามันก็อาจจะสลับโหมดไปมานะ
มีช่วงที่ slow maxing แล้วก็
ช่วงที่
การทำอะไรเร็วๆแบบว่ามันก็เป็น challenge ดีนะ
บางทีด้วยภาระหน้าที่กิจวัตรที่ต้องทำในแต่ละวันภารกิจต่างๆที่ต้องทำให้ลุล่วงสำเร็จตามเวลาก็ไม่สามารถที่จะ
เรา
slow maxing ได้ตลอดเวลา
แต่ว่า
เราก็พยายามหาเวลาที่ว่าเป็น
เรียกได้ว่า
slow maxing
เพื่อให้
เราไม่ burn out จากการแบบ productive เกินไปหรือว่าทุกอย่างอย่างมีประสิทธิภาพเกินไปอะไรเงี้ยถ้าสำหรับเรานะถ้าทำใช้ชีวิตแบบเต็มที่
ทำ ถ้า แบบ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
มันก็มีเหนื่อย
มีแบบ burn out ได้ง่ายๆแล้วว่า
ก็เลยต้อง balance
หาเวลาที่มันเราไม่ต้องรีบเราเป็นแบบ slow maxing สามารถ
เรา มี
routine ช้าๆได้ เช่น